จริงหรือไม่ คุณยอมเสียตัวเพื่อเข้าวงการ
แดงแดงฉาดเลยแดงฉาดเลย
วงเล็บด้วยว่าเสียตัวให้กับผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายสิ
เอาแล้วเว้ย เอาแล้ว แดงทะลุจอ
เดี๋ยว
และทุกวันเนี่ย
พวกกิ๊กเนี่ย พวกกิ๊กเนี่ยเรื่องใหม่สำหรับมึงมากเลยนะ
ลุงลองฟังผมก่อน
ทำไม
จริงหรือไม่ครับยอมเสียตัวให้ผู้ชายเพื่อเข้าวงการจริงหรือไม่ครับ
เอาก็จริงอ่ะ
จริง
ใช่
และทุกวันเนี่ยมันยังส่งเสียผัวมันอยู่เลย
เฮ้ย
ล่าสุด งานจิ้มชวนชื่นตาดม
งานพ่อดม
อ่า
เดินมาเฮ้ยฟักไป 2,000 หายจ้อยไปเลยล่าสุดจ่ายค่าตัวผัวที่งานพ่อดม
อ่า
ไม่ใช่จ่ายค่าตัวเลี้ยงเขาอะ
เลี้ยง
ให้เขาอะ
อ่า
ให้เขาที่เขาไม่มีตังค์อะ
ว่าทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยดี
เขาก็แย่
เออ เรื่องราวมันกี่ปีมาแล้วครับ
เขา
นางเรื่องมัน20 ปีได้
20ตอนนั้นอายุ21อะ21 อะ
โดนสอย
พี่ลงแล้วเราถามหน่อย
ฮะ
ถามอยากรู้ว่าตอนที่เขามานั่นนะพี่มีแบบพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ทำไม
มี
ร้องไห้ด้วยร้องไห้
ร้องไห้
แล้ว
เอ้าลุงลงขออยากรู้ว่าทำไมข้อแรกเปลี่ยนถึงได้เข้าวงการบันเทิงอ่ะ
ก็ เขาอะเราไปเจอเขาที่งานนครปฐมองค์พระงานองค์พระแหละแล้วคนนี้เขาก็เราอยากอยู่วงตีลูกทุ่งแล้วเราว่าแล้วเขาบอกว่าให้เราขนของเขาเป็นเจ้าของวงเขาเป็นครูสอนเต้น
หัวหน้าเครื่อง
เขาเป็นหัวหน้าคนบอยหัวหน้าไม่ใช่หัวหน้าแดนเซอร์หัวหน้านักร้อง
หัวหน้าเครื่อง
ครั้งแรกได้ข่าวว่าถึงกระจุก
อ่ะ
เราโอ้พี่
ตอนสุดท้ายเราไม่ไหวแล้วไงเราโกรธจัดแล้วแต่ว่าในความโกรธเรายังมีความกลัวเขาอยู่เขาพูดตรงๆเลยว่าวันนี้ต้องจบวันนี้ต้องจบในวันนี้ถ้าเธอไม่ยอมเธอกลับบ้านได้เลยครับแล้วถ้าเกิดผมอยากจะอยู่ต่อไปนะครับผมอยากจะเป็นนักแสดงครับผมอยากจะเป็นนั่นนะคืนนี้เธอต้องจบกับฉันเธอต้องยอมฉันแต่ตอนสุดท้ายมันไม่ผ่านนะที่มัน
ยังไงฮึบยังไง
โอ้โหมันไม่ไหวจริงๆจนเรา พอแล้วพอแล้วแต่พูดคำว่าพอแล้วพอแล้วเว้ยมันจะเขาก็จะโกรธเอา
แล้วพูดอะไร
พอแล้วครับ เข้าใจไหมพอแล้วเว้ยเนี่ยพอแล้วเว้ยมันไม่
ยังสุภาพอยู่
โกรธ
เพราะเดี๋ยวเขาโกรธเอา
เอาก็เลยแบบว่าพอแล้วครับ
พอแล้วครับเพราะมันจะจบอยู่แล้วอ่ะถ้าลุงลงปั๊บโกรธแล้วไม่พอแล้วเว้ยแล้วก็โดดเตะเขาเนี่ย ตอนนี้ทุกวันนี้ลุงลงขายก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกอยู่
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวก็เป็นไอ้แปะอยู่โพรามเลย
ไอ้แปะอยู่โพธาราม
แสดงว่าสุดท้ายได้เข้าวงการบันเทิงจริงๆ
เพราะว่านี่เลยไงนี่เลยไงลุงก็เลยเข้ามาเต้นหางเครื่องเพราะหางเครื่องก็หัดเริ่มเต้นตลกหัดเริ่มเต้นตลกก็มาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยเคลียร์สมบูรณ์แบบไม่มีอะไรคาใจ
โอเค ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอเค